ไขข้อสงสัยระหว่าง บัตเตอร์ฟรายวาล์ว upvc และ บัตเตอร์ฟรายวาล์วเหล็กหล่อต่างกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักกับวาล์วปีกผีเสื้อหรือ บัตเตอร์ฟรายวาล์วค่ะ บัตเตอร์ฟรายวาล์วทำหน้าที่สำหรับการเปิดปิดน้ำ 0-9 องศา มักจะนิยมใช้ในงานระบบอุตสาหกรรมและระบบงานน้ำประปาค่ะ ใช้ควบคุมแรงดันและควบคุมองศาการเปิดปิดของน้ำค่ะ เพื่อควบคุมการไหลของของเหลวและก๊าซชนิดต่างๆ ใช้กับงานระบบอุตสาหกรรมและงานก่อสร้างอีกหลากหลายประเภท สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง บัตเตอร์ฟรายวาล์ว upvc และ บัตเตอร์ฟรายวาล์วเหล็กหล่อต่างกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ วาล์วปีกผีเสื้อ upvc นะคะ ติดตั้งง่าย น้ำหนักเบา ควบคุมการไหลของของเหลวได้ดีค่ะ รูน็อตใช้ได้กับทุกสเปคงาน ไม่ว่าจะเป็น 10K 150P PN10 และ PN16 ค่ะ เริ่มต้นผลิตที่ 2 นิ้วถึง 8 นิ้วค่ะ ตัววัสดุทำจาก upvc เหมาะกับงานสารเคมีค่ะ วาล์วปีกผีเสื้อเหล็กหล่อหาซื้อได้ง่าย และราคายังถูกอีกด้วยค่ะ ควบคุมการไหลของของเหลวได้ดีเหมือนกัน รูน็อตใช้ได้กับทุกสเปคงานเหมือนกันค่ะ เริ่มผลิตตั้งแต่ 2 นิ้วจนถึง 24 นิ้ว วัสดุผลิตจากเหล็กมีความแข็งแรงทนทาน มักจะนิยมใช้ในงานระบบอุตสาหกรรมและงานก่อสร้างอีกหลากหลายประเภทค่ะ เหตุผลที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้ บัตเตอร์ฟรายวาล์วเหล็กหล่อมีดังนี้ค่ะ 1. ติดตั้งง่ายไม่ต้องใช้ประเก็นยางค่ะ 2. ใช้ได้ทุกสเปครูน็อตค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 10K 150P หรือว่าจะเป็น PN10 และ PN16 ค่ะ 3. ตัว บัตเตอร์ฟรายวาล์วตัวนี้นะคะ ผลิตจากเหล็กค่ะ มีความแข็งแรงทนทานค่ะ และ 4 นะคะ มีตัว spare part สามารถซ่อมบำรุงได้ค่ะ เวลาเสียไม่ต้องทิ้งค่ะ ส่วนคลิปวิดีโอการติดตั้ง เดี๋ยวกายขึ้นวิดีโอไว้ให้นะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ประกบหน้าแปลนทั้งสองเข้ากับตัววาล์วได้เลยค่ะ จากนั้นนำน็อตมาร้อยรูหน้าแปลนให้ครบทุกรูค่ะ ไขน็อตทุกตัวให้แน่น ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ
หวังว่าคลิปวิดีโอวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะคะ และหากท่านใดมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดความรู้ใหม่ๆจากพวกเราค่ะ วันนี้กายลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ